ทำไมโอชินละครทีวีญี่ปุ่นตำนานดราม่ายุค 80 กลับมาเป็นกระแสในหลายประเทศอีกในตอนนี้นะครับ ก่อนที่วัฒนธรรมร่วมสมัยบนหน้าจอจะเข้าสู่ยุคซีรีส์เกาหลีเมื่อเกิดปรากฏการณ์แดจังกึมขึ้นมา ขอละครยุคก่อนหน้านี้มีประสบการณ์ติดละครทีวีญี่ปุ่นอย่างโอชิน ที่เรียกน้ำตาและก็ทำให้หลายคนสะเทือนใจกันกับเรื่องราวในเนื้อหาชีวิตครอบครัวที่ชวนน่าสงสารอย่างมาก เวลาล่วงเลยมาไม่ต่ำกว่า 3 ทศวรรษปัจจุบันนะครับในปี 2021 โอชินกลับมาถูกพูดถึงอีกครั้ง ภายหลังจากที่มีข่าวว่าผู้เขียนบทผลงานชิ้นนี้เสียชีวิตลงในวัย 95 ปี ซึงาโกะ อาชิดะนะครับนักเขียนบทหญิงเจ้าของผลงานโอชิน อันลือลั่นโด่งดังมาหลายยุค และถูกสร้างซ้ำหลายครั้ง จนสื่อบางแห่งถึงกับกล่าวขานว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานทางทีวีของญี่ปุ่น ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากที่สุด แต่เมื่อช่วงต้นเดือนเมษายนนะครับ 2021 ราววันที่ 5 เมษายนตามเวลาท้องถิ่น มีรายงานข่าวว่าซึงาโกะ ฮาชิดะ เสียชีวิตเมื่อขณะอายุ 95 ปี สืบเนื่องมาจากมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะครับ รายงานข่าวจาก Japan Times และก็ BBC รวมถึงสื่อต่างประเทศอีกหลายแห่งเปิดเผยเรื่องนี้ โดยอ้างอิงข้อมูลจากการเปิดเผยจากมูลนิธิของเธอว่า เธอเสียชีวิตในบ้านพักที่ชิซุโอกะ ผลงานโอชินที่มาจากการเขียนบทของเธอออกอากาศครั้งแรกในปีค.ศ. 1983 ไปจนถึงปี 1984 เคยทำสถิติเรตติ้งที่ 52.6% มาแล้ว งานวิจัยเกี่ยวกับสื่อละครโทรทัศน์นะครับก็ถูกนิยามว่าจะอธิบายเนื้อหาต่อไปโดยอลิซาเบธใช้ชื่องานวิจัย ที่ตีพิมพ์นะครับแล้วก็เผยแพร่ในวารสารวัฒนธรรมร่วมสมัยในเอเชียตะวันออกเมื่อปี 2019 นะครับก็กล่าวอ้างถึงคำเอื้อนเอ่ยจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็ อดีตประธานาธิบดีสหรัฐนะครับเดินทางเยือนญี่ปุ่น อดีตประธานาธิบดีนะครับก็เอ่ยเปรียบเปยถึงความคล้ายคลึงกันระหว่างความนิยมของตัวละครโอชินกับการเติบโตและก็ความสำเร็จทางเศรษฐกิจญี่ปุ่นหลังสงครามโลกครั้งที่2ความสำเร็จทางวัฒนธรรมร่วมสมัยในยุคนั้นนะครับถูกส่งออกไปสู่สายตาต่างชาติโดย Japan Foundation ซึ่งนำโอชินไปเผยแพร่ออกอากาศในต่างประเทศโดยไม่มีค่าใช้จ่ายถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในโครงการเผยแพร่วัฒนธรรมจนกระทั่งในปี 1995 โอชินนะครับเผยแพร่ออกอากาศไปแล้ว 44 ประเทศนักวิชาการบางรายก็มองว่าโอชินนำภาพลักษณ์ของญี่ปุ่นในเชิงบวกแยกออกจากภาพเชิงลบแบบยุคจักรวรรดิญี่ปุ่นออกมาสู่สายตานานาชาติโอชินนะครับเล่าเรื่องราวของสตรีที่ถือกำเนิดในครอบครัวฐานะยากจนในหมู่บ้านที่ทำการเกษตรต้นทศวรรษที่ 1900 ไม่เพียงแค่เรื่องฐานะที่ชวนน่าสงสารเท่านั้น ตัวละครหลักในเรื่องนะครับก็ยังประสบชะตากรรมและก็ปัญหาภายในครอบครัวหลากหลายประการ โดยเฉพาะเรื่องบทบาทของผู้หญิงกับความสัมพันธ์ในเครือญาติ แม้จะเผชิญอุปสรรคมากมายในชีวิต แต่ในหน้าที่การงานยังได้เป็นหนึ่งในพนักงานระดับสูงในซูเปอร์มาร์เก็ตได้ โอชินนะครับออกอากาศเผยแพร่ไปในหลายประเทศตั้งแต่จีนไทยอิหร่านไปจนถึงสหรัฐอเมริกา รายงานข่าวจาก Japan Times นะครับก็ยังเผยว่านายหูจินเทา อดีตประธานาธิบดีจีนและก็ผู้นำทางการเมืองคนสำคัญของจีน ถึงกับเอ่ยปากนะครับเมื่อปี 2008 ว่าประทับใจอย่างมากในตัวซีรีส์เรื่องนี้สำหรับผู้คนที่เติบโตมาในยุค 80 จนถึงต้นยุค 90 ความจำนวนไม่น้อยนะครับก็ยังจดจำโอชินได้เป็นอย่างดี เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งในความทรงจำด้วย ภายหลังข่าวการเสียชีวิตของผู้เขียนบทโอชิน เผยแพร่ไปทั่วโลก ผลงานเรื่องโอชินก็เริ่มกลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้ง รายงานข่าวจาก BBC ก็เผยว่าแฟนละครทีวีเรื่องนี้ต่างเริ่มออกมารำลึกถึงความทรงจำในวัยเด็ก เกี่ยวกับโอชินมากขึ้นเป็นพิเศษในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ผู้ใช้งานสื่อสังคมออนไลน์ฮิตนะครับอย่างจีนในเว่ยโป๋ก็เริ่มออกมาแลกเปลี่ยนพูดคุยถึงเรื่องโอชินว่าเป็นแรงบันดาลใจให้เปิดประตูไปสู่สื่อบันเทิงญี่ปุ่น อิทธิพลของเรื่องโอชินมีมากถึงขั้นทำให้เกิดงานวิจัยศึกษาผลงานละครยามเช้า อันเป็นซีรีส์ฉายช่วงเช้าแล้วก็มีผู้หญิงนะครับโดยเฉพาะสตรีที่เป็นภรรยาทำงานบ้านนำเรื่อง งานวิจัยของอลิซาเบธนะครับก็อธิบายว่าตั้งแต่ปี 1961 นะครับ ออกอากาศสร้างความบันเทิงให้กับผู้ชมตอนเช้าเป็นเวลา 15 นาที ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับก็มักจะมีแพทเทิร์นโครงเรื่องเกี่ยวกับตัวละครหญิงในแต่ละช่วงเวลา แต่ละเรื่องอาจจะเล่าเรื่องราวตัวละครภายในช่วง 1 ปี หรือว่าภายหลังปรับมาเป็น 6 เดือนบ้าง เมื่อโอชินเริ่มออกอากาศไม่นานก็กลายเป็นผลงานที่ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วท่ามกลางสภาพสังคมแบบวัตถุนิยม ในช่วงเศรษฐกิจญี่ปุ่นเติบโต และก็ถูกเรียกว่าภาวะฟองสบู่นั่นเอง ดร.ฮาวิน ฮังเกิลนะครับศาสตราจารย์ด้านสื่อสารจากมหาวิทยาลัยเท็กซัสได้ให้สัมภาษณ์ว่า อธิบายความสำเร็จของโอชินในระดับโลกมาจากเรื่องนะครับคุณค่าของความรักความเสียสละความอดทนอดกลั้น และก็การให้อภัย ตัวละครโอชินเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งไม่ย่อท้อ แม้จะต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบากจนถึงเรื่องเลวร้ายแค่ไหนก็ตามดร.หยวนจูมินนะครับนักวิชาการด้านญี่ปุ่นศึกษาจากมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์ก็มองว่า ประเด็นสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผู้ติดตามเพศหญิงนิยมเรื่องนี้ ส่วนหนึ่งก็คือการพูดถึงบทบาทและก็ตำแหน่งแห่งหนทางสังคมของสตรีในครอบครัว ซึ่งประสบความตึงเครียดระหว่างลูกสะใภ้กับแม่สามี ไปจนถึงกดดันความคาดหวังเรื่องปมสืบสายตระกูล รายละเอียดเล็กน้อยที่สร้างความแตกต่างนี้ น่าจะต้องยกความดีความชอบให้กับทักษะในการเขียนบทของคุณมาชิดะ ซึ่งรายงานข่าวเผยว่าเธอมีชื่อเสียงเรื่องการเก็บข้อมูลจากการสังเกตการณ์ในครอบครัวสะท้อนผ่านผลงานละครทีวีที่เธอเขียนบท และที่สำคัญขณะที่ให้สัมภาษณ์เมื่อปี 2018 คุณมาชิดะก็ยังกล่าวว่า งานเรื่องโอชินมีแรงบันดาลใจมาจากความสัมพันธ์ช่วงแรกๆของเธอกับแม่สามี ซึ่งเป็นไปอย่างตึงเครียด ฉันทำอาหารแม่สามีก็จะบ่นว่ามันจืดไป หากฉันอธิบายว่าควรลดปริมาณเกลือลง เธอก็จะเอ่ยกับครอบครัวว่าสะใภ้คนใหม่ตอบโต้เธอกลับ ฉันตกใจว่าการอธิบายเรื่องต่างๆ กลับทำให้ถูกมองว่าเป็นการอวดดี ไม่เพียงแค่ปัญหาในชีวิตของโอชิน เรื่องหน้าที่การทำงานของตัวละครหลักในเรื่องนะครับ ก็สะท้อนภาพเส้นทางอาชีพของนักเขียนบทเองเช่นกัน รายงานข่าวเผยว่าคุณมาชิดะเข้าทำงานในสตูดิโอภาพยนตร์ หลังสงครามโลกครั้งที่2 ทำหน้าที่เขียนบท แต่ต้องลาออกเมื่อบริษัทต้นสังกัดนะครับ พยายามย้ายเธอมาทำงานเลขา แต่ท้ายที่สุดเธอก็ประสบความสำเร็จในฐานะคนเขียนบท ระหว่างให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์นะครับ เมื่อปี 2019 คุณมาชิดะก็อธิบายว่าเรื่องเกี่ยวกับโอชินเป็นต้นแบบเรื่องของผู้หญิงในญี่ปุ่น ที่สามารถรอดมาจากความยากลำบากนานนับปีได้นั่นเองนะครับ